อันนี้คือผักติ้วค่ะทุกคน เห็ดนะคะ50 บาทนะทุกคน มัดละ50 Semiotu değil mi? กรอบๆ Merhaba ยินดีต้อนรับสู่ช่องเมย์สะใภ้ตุรกีค่ะ วันนี้เราอยู่ที่ตลาดนะคะทุกคน เรามาตลาดนะคะ เพราะว่าเดี๋ยว วันพรุ่งนี้จะเป็นวัน Bayram นะคะทุกคนก็คือวันที่ทุกคน ละศีลอดนะคะ เขาก็จะมาตลาดมาซื้อของกันนะคะ วันนี้ก็จะมีคนมาตลาดคึกคักเป็นพิเศษนะทุกคน
วันนี้ตื่นมานะคะ ก็ได้ยินข่าวจากที่ไทยเนาะคะว่าเกิดแผ่นดินไหวนะคะ ก็มาขอเป็นกำลังใจให้กับคนที่อยู่ทางไทยนะคะ ให้สู้ๆนะคะ คนที่ได้รับผลกระทบก็ สู้ต่อไปนะคะ ทุกคน เพราะว่าภัยธรรมชาติก็ไม่มีใครรู้ได้นะคะ ว่ามันจะเกิดขึ้นตอนไหนนะคะ ทางตุรกีก็เหมือนกันนะคะ ก็เพิ่งผ่านวิกฤตแผ่นดินไหวไปเช่นกันนะคะ ก็ขอให้ ญาติพี่น้องทางไทยนะคะ ก็ลุกขึ้นมาสู้ๆกันนะคะ เป็นกำลังใจให้เสมอค่ะ วันนี้เมย์ก็พาทุกคนนะคะ มาเดินตลาดค่ะ ตลาดแถวบ้านนะคะ ก็จะคึกคักเป็นพิเศษนะคะ วันนี้เพราะว่า คนก็ออกมาจับจ่ายใช้สอยกันนะคะ พรุ่งนี้จะเป็นวัน Bayram นะคะ เป็นประเพณี วันสำคัญของทางศาสนาอิสลามนะคะ หรือเรียกอีกอย่างว่าวันอีดมูบารักนะคะ คนก็จะออกมาซื้อของเตรียมทำกับข้าวเพื่อต้อนรับญาติที่จะมาเยี่ยมกันพรุ่งนี้นะคะ ทุกคน เป็นประเพณีการเยี่ยมญาตินะคะ พรุ่งนี้คนก็จะไปเยี่ยมญาติกันนะคะ คนที่เป็น น้องเป็นหลานเป็นอะไรอย่างเงี้ยนะคะ ก็จะพากันมาเยี่ยมญาติผู้ใหญ่กันนะคะ เหมือนประเพณีคล้ายๆบ้านเรานะคะ ทุกคน
Bir tane tere.
อันนี้คือผักติ้วค่ะทุกคน Usukula Güzel değil
Ne kadar? Say bir tane de onu ver işte ya. Bir sürü şey aldık.
ผักชีนะทุกคน Bu ne kadar?
50.
50 บาทนะทุกคน มัดละ50ฝั่งนี้เป็นเครื่องครัวนะทุกคนเต็มไปหมดเลย มีสารพัดทุกอย่างนะทุกคน คุณลุงขายทุกอย่าง ฝั่งนี้เป็นเห็ดค่ะทุกคน เห็ดนะ
ส่วนฝั่งนี้นะคะ ก็จะขายเป็นพวก ชีสต่างๆนะคะ แล้วก็ขนมหวานที่ทำจากงาขาวนะคะ ทุกคน อันนี้ก็จะเป็นมะกอกดองนะคะ มีขายทุกที่ทุกร้านนะคะ พวกอาหารแห้งนะคะ แป้ง ยุบค่านะคะ ไข่เอยไข่ไก่นะ ไข่สีขาวคือไข่ไก่นะคะ ไม่ใช่ไข่เป็ดนะคะ ทุกคน ข้าวสารอาหารแห้งนะคะ มักกะโรนี มีครบนะคะที่นี่นะคะ มีอย่างเดียวที่จะไม่ขายที่นี่ก็คือไม่ขายเนื้อนะคะ ทุกคน มันเป็นกฎหมายของเขาเนาะทุกคน แล้วก็ที่ขาดไม่ได้นะคะ ทุกช่วง Bayram ก็คือขนมหวานนะคะ ทุกคน พวกขนมโลคุมเตยยิตตีไลท์ลูกอมนะคะ ช็อกโกแลตนะคะ ก็จะมีเด็กๆมากดกิ่งหน้าบ้านเพื่อขอของหวานกันนะคะ ขนมหวานช็อกโกแลตอะไรอย่างเงี้ยนะคะ เราก็จะเอาขนมให้เด็กๆ แล้วก็คนที่มาเยี่ยมที่บ้านเราก็จะเอาขนมให้เช่นกันนะคะ เป็นของหวานนะคะ เป็นประเพณีธรรมเนียมของเขานะคะ ทุกคน แล้วก็ฝั่งนี้ก็จะเป็นผลไม้อบแห้งต่างๆนะคะ พวกถั่วต่างๆนะคะ แล้วก็ช่วงนี้มันจะเข้าฤดูใบไม้ผลิแล้วเนาะ คนก็จะเอาดอกไม้ไปปลูกที่บ้านกันค่ะทุกคน แล้วก็ผักผลไม้ต่างๆ เขาก็เริ่มมาขาย ต้นกล้านะคะ ทุกคนที่จะเอาไปปลูกที่บ้านกันนะคะ แล้วก็ตรงนี้ก็จะเป็น ลูกแอลมอนด์สดนะคะ ทุกคนเริ่มมีขายแล้วนะคะ กิโลละ200เนาะแล้วก็อันนี้ก็จะเป็นแผ่นแป้งที่คล้ายๆ เขาเรียกว่าคล้ายๆหมี่เหลืองบ้านเราเนาะเขาทำส่วนผสมคล้ายกัน แต่เขาเอามาทำกินคล้ายๆเกี๊ยวนะคะ ทุกคนก็อร่อยไปอีกแบบนะคะเมย์ก็ชอบทานนะคะ เป็นอาหารขึ้นชื่อของทางภาคเหนือของตุรกีนะคะ ทาง ทราบซอนทางโน้นนะคะ ทุกคนทางเอสลูมเอเซนจานที่เมย์เคยไปที่มีหิมะเยอะๆนะคะ แล้วก็ตรงนี้ก็จะเป็นโซนที่ชาวบ้านมาขายผักเองนะคะ อันนี้ก็เป็นผักป่าเมย์ไม่รู้ชื่อมันนะ อันนี้เป็น ถั่วลันเตานะคะ ทุกคนเพิ่งออกใหม่สวยงามมากโลละ150แพงมากเลยค่ะ ทุกคน แล้วก็อันนี้ยังไม่รู้นะคะเมย์ก็ไม่รู้มันคืออะไรนะทุกคน มันเป็นผักป่านะคะเมย์ก็ถามเขาหลายรอบแล้วแหละ แต่เมย์ก็ไม่เอาไปซื้อไปกินสักทีนะคะ อันนี้เหมือนกันนะคะ ไม่เห็นคนตุรกีซื้อไปกินบ่อยมากๆ แต่เมย์ไม่รู้ว่ามันคืออะไร มันคือผักป่านะคะ ป้าเขาจะไปเก็บมาจากป่านะคะ อันนี้ก็ชีสนี้อร่อยมากๆเลยค่ะ มันจะมีรสชาติมันๆนะคะ หอมๆนะ อร่อยอร่อยเมย์ชอบกินมากๆนะคะ ส่วนมะกอกดองก็จะมีขายทุกร้านเลยนะคะ ทุกคน ใครมาตุรกีไม่ควรพลาดที่จะชิมมะกอกดอง แล้วก็ชิมชีสต่างๆนะคะ ทุกคนมันมีชีสเยอะมากๆเลยนะคะ ทุกคนที่นี่นะ ซึ่งเมย์ก็ชอบกินเป็นบางตัวนะ บางตัวก็จะเค็มแบบคนไทยน่าจะไม่ถูกปากเท่าไหร่อะไรเงี้ย แต่คนตุรกีเขาชอบกินชีสกันแบบสุดๆเลยนะคะ ทุกคน เนี่ยค่ะ ของที่เราได้วันนี้ก็จะประมาณนี้นะคะ แต่ว่ายังไม่ครบนะคะ เมย์ยังเหลือบรอกโคลีที่จะต้องไปซื้ออีกนะคะ ทุกคน ฉะนั้นเราก็จะเดินกันต่อนะคะ เพื่อหาซื้อบรอกโคลีนั่นเองนะคะ อันนี้ก็จะเป็นต้นอาร์ติโชกนะคะ ทุกคนดอกอาร์ติโชกนะคะ ก็มีขายแบบปอกไปเลยอย่างนี้นะคะ คนตุรกีเอาไปหุงใส่ข้าวนะคะ ทุกคน อันนี้เป็นต้น semiotto นะคะ ทุกคน คือคนตุรกีจะเอาไปทำสลัดโยเกิร์ตนะคะ ทุกคนกินกับโยเกิร์ต semiotto จะมีรสชาติลื่นๆนะคะ ทุกคนมันจะคล้ายๆผักปังบ้านเราอะลื่นๆแบบนั้นเลยนะคะ เราก็ได้ของครบแล้วนะคะ เมย์ก็จะถึงเวลากลับบ้านแล้วนะคะ ทุกคน ส่วนสามีก็ได้ของประมาณนี้นะคะ ทุกคน เดี๋ยวตอนนี้เราก็จะเอาของไปเก็บที่รถนะคะ ทุกคน และหลังจากนี้เมย์กลับบ้านนะคะ เมย์ก็จะไปทำขนมปัง tahinli pide นะคะ ทุกคน แต่ก่อนอื่นจะต้องแวะซื้อซอสงาขาวที่ market ก่อนนะคะ นี่ค่ะคือซอสงาขาวที่เราจะต้องใช้วันนี้นะคะ ก็จะใช้เยอะเลยค่ะ ประมาณ 500 กรัมนะคะ หลังจากนี้ก็ไปดูสูตรกันเลยค่ะ
วันนี้นะคะเมย์ก็จะพาทุกคนมาทำเจ้านี่ค่ะ ตะแด ก็คือทาฮินนะคะ ทุกคน ขนมปังทาฮินนะคะ เป็นที่ตุรกีจะเรียกว่า tahinli pide นะคะ ทุกคนก็เป็นสไตล์ของจังหวัดนีเดนะคะจังหวัดนีเดก็คือจังหวัดที่แม่สามีของเมย์อยู่เนาะซึ่งเมย์ก็ได้ไปลองกินที่นั่นมาแล้วล่ะค่ะแล้วก็เมย์ก็ติดใจนะคะ แล้วก็เลยว่ามาจะมาทำเองดูนะคะ ทุกคนเพราะว่าจากเมื่อก่อนเมย์เคยซื้อชิ้นละ16 TL นะคะ ทุกคนตอนนี้ขึ้นราคามาที่250 TL นะเมย์ก็เลยว่าโอ้ยฉันไม่ซื้อกินแล้วนะคะ ฉันจะทำเองนะทุกคน ก็เลยไปได้สูตรมานะคะ หน้าตาน้องก็จะประมาณนี้นะคะ ทุกคนเห็นไหมข้างในนะคะ มันจะมีความเป็นน้ำมันงาผสมกับงาเนาะคือเขาจะเอางาเนี่ยค่ะไปบดนะคะ ทุกคนแล้วก็ได้เจ้านี่ออกมานะ อันนี้ก็จะอยู่ที่ประมาณ600กรัมนะคะ ทุกคน ซึ่งเมย์ก็จะใช้ทั้งหมดเนี่ยแหละค่ะ คือพรุ่งนี้นะคะ ทุกคนมันจะเป็นวันบายรัมของที่ตุรกีนะคะ ก็คือวันที่ คนที่เขาถือศีลอดแล้วก็ละศีลอดนะคะ ก็คือเหมือนหมดช่วงเทศกาลถือศีลอดแล้วนั่นเองก็ส่วนวันนี้ก็จะเป็นวัน ก่อนวันบายรัมทุกคนส่วนมากคนจะไปไหว้หลุมศพกันนะคะ ทุกคนไปไหว้หลุมคนที่เสียชีวิตไปก่อนหน้านั้นญาติพี่น้องอะไรอย่างเงี้ยนะคะ จะสังเกตได้ว่าตรงที่เขาฝังสุสานนะคะ ตรงฝังศพคนที่เสียชีวิตนะคะ เขาก็จะมีดอกไม้อะไรอย่างเงี้ยนะคะ มาวางขายเต็มไปหมดเลยนะคะ ให้คนที่เขาไปเยี่ยมญาติค่ะไปซื้อแล้วก็ไปวางที่หลุมศพที่เขาจะไปเยี่ยมกันนะคะ วันนี้ก็จะเป็นประเพณีแบบนี้นะคะที่นี่เนาะแล้วก็พรุ่งนี้ก็จะเป็นวันเยี่ยมญาตินะคะ เราก็ต้องเตรียมอาหารนะคะ เพื่อที่ญาติๆจะมาเยี่ยมบ้านเราจะได้มีของให้เขาทานนะคะ ทุกคนก็ไปดูกันนะคะ วันนี้แม่จะทำเป็น tahinli pide นะคะ ส่วนแม่ย่าก็ทำเมนูอื่นๆไว้นะคะ เดี๋ยวแม่จะเอาเมนูนี้ไปรวมกับแก แล้วก็พรุ่งนี้ก็จะมีญาติมาที่บ้านใช่ไหมก็จะไปจัดเสิร์ฟจานกันนะคะ ส่วนอันนี้เราก็จะมาทำขนมปังก่อนแล้วพรุ่งนี้เดี๋ยวแม่จะมาถ่ายบรรยากาศให้ดูกันนะคะ น้ำเปล่านะคะทุกคน อยู่ที่ 375 กรัมนะคะ ทุกคน ใส่น้ำเปล่าเฉยๆนะคะ 375 กรัมนะคะ 1 ช้อนโต๊ะนะคะ ทุกคน หรือ อีกหน่อยหนึ่งก็ได้นะคะ1ช้อนโต๊ะกับอีกหน่อยหนึ่งนะคะ ยีสต์นะคะ ทุกคนก็ประมาณ 5 กรัมนะคะ ทุกคนใส่ไปเลย ยีสต์แห้งนะคะอันนี้นะ คนผสมกันนิดนึงนะคะ ทุกคนให้แบบพอแบบมันเข้ากันเนาะ หลังจากนั้นเมย์ก็จะ เมย์รู้ว่ายีสต์เมย์ทำงานดีนะเมย์จะใส่เกลือลงไปเลยนะคะ 2 ช้อนชานะคะ ทุกคน ตอนนี้แป้งของเราก็พองตัวขึ้นมาเท่าตัวแล้วนะคะทุกคนก็พอแล้วค่ะ ประมาณนี้นะคะ เดี๋ยวเมย์จะเอาออกจากนี่แล้วก็เดี๋ยวเราไปขึ้นรูปกันนะคะ เสร็จเรียบร้อยค่ะทุกคน 3 ชิ้นนะคะเมย์แอบกินไปแล้วด้วย นี่ค่ะทุกคน แซ่บเด้ออร่อยมากจ้า นี่นะคะทุกคน ให้ดูให้ดูให้ดูนะ ความเป็นแบบ กรอบๆ อร่อย ยกนิ้วให้เลย ไปลองทำนะคะทุกคน บ๊ายบาย
İyi bayramlar ขอให้มีความสุขในวัน Bayram นะคะทุกคน